สดีครับยินดีต้อนรับสู่ระบบ PS ASSA สำหรับคลิปวิดีโอนี้จะเป็นการดูรายการลดหนี้ ดูรายการลดหนี้อยู่ที่ Buy ดูรายการลดหนี้ ดูรายการลดหนี้ ส่วนบนจะเป็นตัวกรในการค้นหา ค้นหาจากผู้จำหน่าย เลขที่เอกสาร เลขที่ซื้อ เลขที่ใบอ้างอิง หรือสถานะ วันและเวลา เวลาที่บันทึกเข้าสู่ระบบ และเวลาตามเอกสาร สามารถกดย่อแบบฟอร์มเพื่อเลือกรายการที่ต้องการเพิ่มได้ ประเภทใบลดหนี้เป็นแบบไหน เป็นแบบคืนสินค้าหรือปรับราคา วิธีคืน รับเป็นเงินคืน หรือเก็บไว้ใช้ครั้งหน้า และอื่นๆนะครับ ส่วนด้านล่างจะเป็นเครื่องมือในการใช้งาน และแสดงรายการสินค้าที่คืนนะครับ เมื่อคลิกไปที่รายการลดหนี้ ก็จะแสดงรายการของสินค้าที่ลดหนี้ไปนะครับ ปุ่มแก้ไขจะเป็นการเปิดหน้าลดหนี้ผู้ขายขึ้นมา ปุ่มแก้ไขเมื่อกดแก้ไข จะเป็นการเปิดหน้าตามประเภทเอกสารนะครับ เช่น ตัวนี้เป็นการลดหนี้แบบมีใบอ้างอิงนะครับ เมื่อกดแก้ไขจะทำการเปิดหน้าลดหนี้ผู้ขายขึ้นมา สามารถใช้งานหน้าทั้งหมดนี้ได้ตามลดหนี้ผู้ขายได้เลยครับ ส่วนบิลที่ 2 เป็นแบบไม่มีใบอ้างอิงใบซื้อ เมื่อกดแก้ไข จะเป็นการเปิดหน้าลดหนี้ผู้ขายแบบไม่อ้างอิงใบซื้อนะครับ สามารถใช้งานหน้านี้ได้ตามหน้าลดหนี้ผู้ขายไม่อ้างอิงใบซื้อได้เลยครับ ปุ่มลบจะเป็นการลบรายการลดหนี้ออกไปนะครับ ปุ่มปริ้นจะเป็นประเภทบิลเป็นแบบลดหนี้ แบบฟอร์มตรงนี้สามารถตั้งค่าได้เองเลยครับ โดยต้องการให้แสดงตารางตัวไหน หรือต้องการให้แสดงข้อมูลอะไรบ้าง อันนี้เป็นแบบฟอร์มที่ได้ตั้งค่าไว้นะครับ เป็นเพียงแค่ตัวอย่างสำหรับคลิปวิดีโอการดูรายการลดหนี้ก็ได้จบลงแล้วครับ ขอขอบคุณครับ